เอาละค่ะสำหรับช่วงนี้เป็นช่วง Pro Shop นั่นเองนะคะแน่นอนว่าช่วง Pro Shop ต้องมีอะไรมาให้ช้อปปิ้งแน่นอน
ใช่นะครับ เป็นเรื่องของการอัปเดตอุปกรณ์นะครับ วันนี้เรามีอุปกรณ์ที่เป็นก้านแบรนด์หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่ถือว่าดังมากๆของญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วก็ถือว่าใช้กันโปรในทัวร์เนี่ยใช้กันหลายต่อหลายคนนะครับ คือ
ค่ะ
UST Mamiya ATTAS Rockstar นี่คือรุ่นใหม่ของเขานะครับ Rockstar นะครับ
โอ้ ค่ะ
จะเป็นยังไงเสลอหรือเปล่าเพลง Rockstar
นี่ถ้าอยากรู้อยากได้เตรียมเงินให้พร้อมแล้วไปดูเลยค่ะ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับช่วง Pro Shop ของรายการเราในวันนี้ครับผมอยู่ที่โพธาลัยกอล์ฟพาร์คนะครับงานเปิดตัวก้านใหม่นะครับของบริษัท UST Mamiya นะครับและขณะนี้ครับผมอยู่กับคุณพีรพัฒน์จักรไพศาลหรือว่าคุณฉางครับสวัสดีครับคุณฉางครับคุณฉางก็คือ
สวัสดีครับพ่อแจ๊บ
MD ของบริษัท PYP International นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่นำเข้าก้าน
ครับ
UST Mamiya มายาวนานอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับผม
อยากให้คุณฉางพูดถึงประวัติของบริษัทนิดนึง UST แล้วมาต่อด้วยมามิยาเนี่ยแล้วเราได้ยินชื่อนี้มานานในวงการกอล์ฟทั้งในทัวร์นาเมนต์โปรระดับโลกใช้กันเยอะเนี่ยเป็นงานเป็นยังไงมายังไงบ้างครับ
ครับ ครับครับพ่อแจ๊บคือ UST Mamiya เนี่ยนะครับดั้งเดิมเนี่ยเป็นบริษัทของญี่ปุ่น
ครับ
100% เลยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นบริษัทญี่ปุ่นอยู่
อืม ครับ ครับ
นะครับUST เนี่ย Mamiya เนี่ยนะครับ ก่อตั้งขึ้นเมื่อประมาณปี 1948 นะครับ
โอ้โหเก่าแก่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ครับ
นับจนถึงปัจจุบันปีนี้ก็เป็นปีที่ 66 นะครับก็มีความเชี่ยวชาญในด้านของวัสดุกราไฟต์
ครับ อืม
นะครับแล้วมามิยาเนี่ยก็ได้ขยายตลาดไปที่สหรัฐนะครับโดยใช้แบรนด์ชื่อ
ครับ
UST
อืม
นะครับไปเปิด headquarter เพิ่มนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็กลับมาแล้วก็ merge รวมกันเป็น UST Mamiya ครับ
ก็คือเป็นสองบริษัทรวมกันนะครับตอนนี้ก็เปิดตัวทั่วโลกแล้วนะครับ
ครับผม ครับ
เราได้ยินชื่อหลังๆมาเนี่ยนะครับในซีรีส์โดยเฉพาะของที่เป็นก้าน ATTAS
ครับ
นะครับมาตั้งแต่ซีรีส์หนึ่งนะครับที่เราที่ขายดีมากๆก็จะเป็นตัวสีเขียวตั้งแต่เริ่มตัวสีเขียวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ซีรีส์ 4แล้วก็5 5 Go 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 นะเมื่อปีที่แล้วนะล่าสุดเป็นตัวใหม่นะครับ
5 Go ครับ Rockstar ครับ
Rockstar
ครับ
นะครับ ที่ผ่านมาประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนตั้งแต่เริ่มนำซีรีส์ ATTAS เนี่ยเข้ามาครับ
ครับประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะนะครับได้ผลตอบรับดีในตลาดนักกอล์ฟไทยนะครับเนื่องจากนักกอล์ฟที่ใช้แล้วเนี่ยประสิทธิภาพผลงานออกมาได้ดีมากนะครับประกอบกันด้วยผลงานจากในทัวร์
ครับ อืม ครับ
นะครับทั้งในPGA ทัวร์ LPGA ทัวร์นะครับรวมถึง Asian Tour European Tour เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีผลงานของ UST Mamiya ทั้งหมด
อย่างท่านผู้ชมครับอย่างมิเชลวีนะครับซึ่งคว้าแชมป์
นะครับ
US Open มานะครับปีก็ให้ความมั่นใจกับก้านของ
ครับ
UST Mamiya ด้วย
ใช่ครับผมใช่ครับ
นะครับ ปีที่แล้วสีส้มนะครับ
ครับ
5 Go Go ใช่ไหมอันนั้น ขายดีมาก
ครับ
มาคราวนี้เนี่ยมาด้วยตัวใหม่ที่เป็นตัวสีฟ้า ATTAS 6 นะฮะรุ่น 6 ใช่ไหม Rockstar นะ
ครับผมใช่ครับ Rockstar ครับ
ตัวนี้มีความแตกต่างจาก
ครับ
รุ่นพี่ยังไงบ้าง
ครับ
ครับ
ก็คือตัว Rockstar เนี่ยนะครับ
ครับ
โดยพื้นฐานเนี่ยใช้วัสดุตัวเดียวกับตัว Go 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 หรือ 5 Go Go
อืม ครับ
นะครับแต่ตัว Rockstar เนี่ยนะครับ ปรับปลายให้อ่อนลงนะครับแล้วก็ก้นอ่อนลงนะครับส่วนปลายให้อ่อนลงเนี่ยจะช่วยโปรโมทในเรื่องของตัว Launch Angle ให้สูงขึ้นนะครับเพิ่ม
อืม
Launch Angle ให้สูงขึ้นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตัววัสดุของเขาที่เป็นตัว Nano Alloy
ครับ
นะครับกับตัวที่เป็น High Modulus 70T เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันช่วยให้
อืม
Back Spin ค่อนข้างต่ำนะครับเพราะฉะนั้นผลลัพธ์เนี่ยคือเรื่องของระยะ นะครับ
ขอย้อนหลังมาที่คำว่า 70T นิดนึงนะครับเป็นวัสดุที่เราเรียกว่า
ได้ครับ ได้ครับ ครับ
70T 70T นี่หมายความว่ายังไงครับคุณฉางครับ
ครับ 70T เนี่ยนะครับเป็นคาร์บอนเกรดพิเศษนะครับหรือเรียกว่า
อืม
High Modulus
ครับ
นะครับหมายความว่า1ตารางมิลนะครับถ้าสมมุติโปรแจ๊บตัดก้านออกมาเป็น1คูณ1ตารางมิลเนี่ยตัวนี้เนี่ยเอามาดึงเนี่ยจะสามารถรับแรงได้ถึง70ตัน
ครับ
นะครับ 70ตันซึ่งก้านไม้กอล์ฟโดยทั่วไปเนี่ยนะครับจะรับแรงได้แค่ประมาณ
อืม ครับ
20-30 ตันเท่านั้น
ในตลาดทั่วไปจะอยู่แค่นั้นเอง
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะครับ วัสดุตัวนั้นเป็นคาร์บอน 70T
ครับ
แล้วเทคโนโลยีที่ผมได้ยินเมื่อสักครู่นี้คือ นาโนอลลอยตรงนี้มีความพิเศษยังไงครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ nano alloy เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่นำมาจากบริษัทของญี่ปุ่นบริษัทหนึ่งที่ว่าโทเล่
ครับ
นะครับผมบริษัทโทเล่เนี่ยเป็นบริษัทที่พัฒนาในเรื่องของวัสดุอยู่แล้ว
อ่า
นะครับตัว nano alloy เนี่ยมีข้อดีในการถ่ายทอดพลังงาน
ครับ
นะครับเวลาเรา backswing ขึ้นไปแล้ว downswing ลงมาเนี่ยนะครับ
อืม
มันจะเกิดการสูญเสียพลังงานจากการบิดตัวของก้านนะครับแต่ว่าวัสดุ nano alloy เนี่ยช่วยให้ก้านกลับมาปะทะลูกได้แม่นยำนะครับแล้วก็สูญเสียพลังงานน้อยที่สุดหรือพูดอีกทางนึงก็คือถ่ายทอดพลังงานได้ดีที่สุดครับ
ท่านผู้ชมครับในช่วงหลังๆนะครับเรามักจะได้ยิน วงการเรียกว่าอุปกรณ์นะครับแล้วก็วงการในทัวร์หรือว่าวงการกอล์ฟทั่วๆไปเนี่ยอยากได้เหลือเกินที่เราเรียกว่า
ครับ
High Launch Low Spin
ถูกต้องครับ
นะครับลูก carry ไกลๆไปเหมือนล่องๆแต่ไม่ยอมตกพื้นสักที
ใช่ครับ
อันนี้คือ flight ball ที่หลายคนปรารถนา flight ball ในฝันเทคโนโลยีที่เมื่อกี้คุณฉางพูดเนี่ยตัวไหนนะที่จะทำให้สามารถเราสร้าง
ครับ
flight ball ที่เรียกว่า High Launch Low Spin ได้
ครับ High Launch Low Spin เนี่ยนะครับ High Launch เนี่ยเราเกิดจากปลาย
ครับ
นะครับปลายที่อ่อนลงเนี่ยจะทำให้ก้านเนี่ยเข้าลูกได้เร็วขึ้น
บริเวณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับปลายก้านนะครับ
ตรงนี้คือจุดที่แตกต่างจากเมื่อ2ซีรีส์ที่แล้ว
ครับ ใช่ครับผมปลายจะอ่อนลงนะครับพอปลายอ่อนลงเนี่ยนอกจากที่จะเพิ่มมุมเหินได้นะครับแต่ว่ายังช่วย
ครับ อืม
ในการกันสไลด์นะครับหรือการถ้านักกอล์ฟตีมือขวาคือการออกขวาเนื่องจากว่า
ครับ อืม
ก้านเนี่ยจะกลับตัวได้เร็ว
ครับ
นะครับผมจะคืนตัวได้เร็วปะทะลูกได้เร็วขึ้นนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าในส่วนของตัว
ครับ
launch angle เนี่ยนะครับจะสูงอย่างเดียวไม่ได้ต้อง
ครับ
spin น้อยลงด้วย
อืม
นะครับตัว spin เนี่ยมันน้อยจากตัววัสดุทั้งหมดของก้านครับผม
อ๋อ คือบางคนเนี่ย
ครับ
สูงจริงแต่สปินจัด
ครับ ใช่ครับ
ตกแล้วหยุดไม่วิ่ง
ครับ ตกแล้วหยุดตกแล้วไม่วิ่งแล้วก็ตกไม่ไกล
อัน นี้สูงเพราะว่า
ครับ
launch angle
เท่านั้นครับ
แต่ว่าตกแล้ววิ่งเพราะว่าสปินน้อย
spin น้อยใช่ครับ ครับผม
นี่ก็คือความสำคัญของก้านนะครับท่านผู้ชมครับบางครั้งเราเห็นนักกอล์ฟในทัวร์นะครับ
ครับ
มีระยะที่เหมือนไกลกว่าเราตีเหมือนคนละเรื่องนะไกลกว่าเป็นร้อยหลาว่างั้นเถอะเขาก็อาจจะมีร่างกายที่แข็งแรงกว่าเขาอาจจะมีวงสวิงที่ดีกว่าแต่มีสิ่งหนึ่งนะครับที่นักกอล์ฟเหล่านั้นไม่มีคนใครใช้ก้านธรรมดาส่วนใหญ่ใช้ก้านระดับพรีเมียมเท่านั้น
ครับ ใช่ครับ ครับ
อยากให้คุณช้างอธิบายท่านผู้ชมนะครับว่าความสำคัญของก้านเนี่ยปัจจุบันมีความสำคัญแค่ไหนกับการเล่นกอล์ฟของนักกอล์ฟทั่วๆไป
ครับถ้าพูดถึงในเรื่องของประสิทธิภาพของไม้กอล์ฟ1ชิ้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ส่วนประกอบเนี่ยนะครับเราคงพูดไม่ได้ว่ามีส่วนไหนสำคัญที่สุดนะครับทั้งหัวก้าน
ครับ
grip ทุกส่วนสำคัญหมดนะครับเพียงแต่ว่าก้านเนี่ยนะครับเป็นส่วนเดียวนะครับที่ในขณะที่เราสวิงเนี่ยเป็นส่วนที่เปลี่ยนรูป
อืม
นะครับคือพอสวิงเข้าไปก็จะ
มีการงอมีการบิดครับ
ใช่ครับผมใช่ครับเพราะฉะนั้นก้านเนี่ยจะต้องเกิดจากการ fitting ให้ถูกต้องนะครับ fitting เพื่อให้ก้านเนี่ยคืนตัวลงมาปะทะลูกในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุด
ครับ ครับ
นะครับถ้าก้านลงมาในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมเนี่ยแม้เราจะสวิงเร็วยังไงก็ตามเนี่ยผลลัพธ์มันก็จะออกมาไม่ดีนะครับ
อืม อาจจะผิดพลาดได้
ใช่ครับผมซ้ายขวาหรือระยะไม่ไกลนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยก้านมันอาจจะเป็นทรงกระบอกใช่ไหมครับเมื่อก้านทรงกระบอกมันงอเนี่ยนะครับ
นะครับ อืม ครับ
จากทรงกลมด้านในเนี่ยจะกลายเป็นวงรี
ครับ
นะครับพอเป็นวงรีเนี่ยมันจะสูญเสียพลังงานเยอะมาก
อ่า
นะครับแต่ด้วยวัสดุที่เป็น nano alloy กับ high modulus เนี่ยทำให้เมื่องอเนี่ยนะครับวัสดุภายในก้านเนี่ยก็ยังเป็นทรงกลมอยู่
อืม อืม
นะครับผมยังเป็นวงกลมเพราะฉะนั้นการคืนรูปกลับมาปะทะลูกเนี่ยจะถ่ายทอดพลังงานได้ดีมากครับ
ไม่ว่านักกอล์ฟคนนั้นจะมี swing speed เร็วแค่ไหน
ใช่ครับ
นะครับท่านผู้ชมเชื่อไหมครับผมเคยได้เรียกว่าต้องขอบคุณทาง PYP International นะครับได้เคยให้ก้าน ทั้งตัวสีเขียวแล้วก็สีส้มมาให้กับผมใช้นะครับ
ครับ
มีอยู่หลุมหนึ่งผมจำได้นะที่สนามกอล์ฟที่หนึ่งไม่เคยตีข้ามทรายเลยตัวนั้นตายป้อมลอยข้ามแบบตกใจมากนะครับแล้วรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยนะ
ครับอาจารย์
จะ น่าจะไกลถ้าเทียบกับตัวก่อนเนี่ยไกลกว่าเดิมไหมหรือว่าง่ายกว่า
ง่ายกว่าครับง่ายกว่านะครับแล้วก็เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยมีซีรีส์ที่หลากหลายมากกว่า
ฮะ ครับ
นะครับแล้วเนื่องจากปลายอ่อนกว่าตีง่ายกว่าเนี่ยเหมาะสำหรับนักกอล์ฟทั่วไปนะครับนักกอล์ฟ
อืม
amateur มากกว่าเพราะฉะนั้น
อืม
ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยต้องเหมาะกับนักกอล์ฟได้จำนวนมากกว่าก็คือตีไกลกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ
อืม เพราะว่าตัวเก่าที่ใช้ไปหลายคนผมชอบนะแต่เอาไปให้หลายคนใช้นะครับโดยเฉพาะ
ครับ
นักกอล์ฟระดับ ทั่วๆไปเนี่ยนะเขาบอกว่า
ครับ
ตีไม่ค่อยตีไม่ได้บ้างไกลบ้างไม่ไกลบ้างแต่ตัวนี้เนี่ยจะคุมตลาดได้กว้างขึ้น
ไม่ค่อยลอยครับ ครับ ใช่ครับผม
นะเมื่อกี้ได้คุยกันคร่าวๆนะครับก่อนจะเริ่มถ่ายรายการเนี่ยคุณช้างบอกว่าเห็นว่ามีออกแบบน้ำหนักเบาเป็นพิเศษสำหรับนักกอล์ฟที่
ครับ
swing speed แล้วก็ไม่แข็งแรงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับสำหรับนักกอล์ฟสูงอายุนะครับนักกอล์ฟ
ครับ
senior หรือนักกอล์ฟสตรีนะครับหรือว่านักกอล์ฟที่ speed ไม่สูงเนี่ยตัวนี้มีซีรีส์40 กรัมออกมานะครับน้ำหนักเริ่มต้นตัวแรกเนี่ย
อืม
uncut เนี่ยอยู่ที่ประมาณ44 กรัม
44 กรัมถือว่าเบานะผมว่านักกอล์ฟสูงอายุนะฮะหรือว่าผู้หญิงที่แข็งแรงนิดนึงเนี่ยน่าจะเรียกว่าใช้ได้ทีเดียว
ใช่ครับผมใช่ครับเบาครับ ได้แน่นอนครับ
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนพอฟังแล้วคงจะอยากถามแล้วว่าถ้าอยากจะเป็นเจ้าของ ก้าน
ครับ
ATTAS 6 ROCKSTAR เนี่ยทำยังไงตอนนี้มีขายหรือยัง
ครับ ครับ ในเมืองไทยนะครับผมจะเริ่มวางขายพร้อมกันเนี่ยวันที่ 25 เดือน 7 นะครับ 25 เดือนกรกฎาคม
ก็อีก 25 เดือน 7ครับ
ใช่ครับผม25 เดือน 7 เนี่ยจะเป็น limited release นะครับทั่วโลกเนี่ยมีอยู่แค่
ครับ
1,500 ก้านนะครับในเมืองไทยได้มีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะหา fitting ได้ตามร้านทั่วไปชั้นนำนะครับแต่ว่าตัว ATTAS ROCKSTAR เนี่ยจะเปิดตัวอีกทีวันที่6 เดือน 9 นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีวางขายทั่วไปทุกที่ครับผม
ครับ แล้วทาง TYP International ตอนนี้ก็มีตอนถ้าเกิดว่า
ครับ ครับ
ฟังผู้ชมดูจบแล้วอยากได้เลยเนี่ย
ครับ ครับ
มีไหมตอนนี้
สำหรับนักกอล์ฟที่สนใจ ATTAS ROCKSTAR ตัวนี้นะครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับหรือว่าที่
ครับ
2ND Golf นะครับของผมมีอยู่ 3 สาขานะครับมี Super Store ชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะนะครับสาขาเมืองทองธานี แล้วก็สาขาธนยาพลาซ่านะครับเบอร์โทร 02-573-2827 นะครับหรือที่เว็บไซต์ 2ndgolf.com ครับ
ผมเดี๋ยวว่าเสร็จรายการแล้วจะแวะเข้าไปที่สาขาหนึ่งนะอาจจะเป็นที่ชัยพฤกษ์
ครับ ซูเปอร์สโตร์ครับผมได้เลยครับ
นะ ซูเปอร์สโตร์นะครับเพราะว่าจะไปให้คุณฉางนั้นฟิตนิดนึงแล้วก็
ครับ
ลองดูซะว่า Rockstar เนี่ย
ครับ
ร็อกจริงหรือเปล่า
ปักแน่นอนครับครับผม
นะครับเพราะว่า 2ซีรีส์ที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่ารักเลยแหละ
ครับ
ชอบยี่ห้อนี้มากแล้วเมื่อออกรุ่นใหม่มาแล้วคุณฉางบอกว่าตีง่ายกว่าเดิมแล้วยังไกลเท่าเดิมอีกเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ลองไม่ได้แล้วนะครับ
ได้ครับแบบ
วันนี้ยังไงก็ตามนะครับต้องขอขอบคุณ
ครับ ครับ ครับผม
คุณพีรพัฒน์จากไพศาลหรือว่าคุณฉางนะครับจาก
ได้ครับ
TYP International นะครับที่ให้ความรู้เรื่องของสเปคก้านใหม่ล่าสุดที่ตอนนี้กำลังจะเรียกว่ากำลังจะวางขาย
ครับ ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณประจักษ์ครับ
และนี่ก็คือช่วง Pro Shop ของรายการเราในวันนี้ครับ
โอ้โห น่าใช้จังเลยค่ะ
ใช่ครับก็ถือเป็นก้านตัวหนึ่งนะครับที่โปรในทัวร์เนี่ยใช้กันเยอะมากตอนนี้ออกรุ่นใหม่มาแล้วก็ถ้าใครสนใจก็สามารถไปที่
ค่ะ อืม
2ndgolf นะครับ 2 ND Golf นั่นเองอย่างที่โปรแจ๊บบอกถือว่าเป็นรุ่นใหม่ที่น่าสนใจแต่ว่าผมยังไม่ได้ลองเคยมีคนถามผมมาเหมือนกันว่ารุ่นนี้เป็นยังไง
ค่ะ ใช่ ค่ะ อย่างนี้โปรเชนต้องไปลองแล้ว
อ่า
ให้รู้เห็นรู้แจ้งเห็นจริงด้วยตัวเอง
ใช่ ใช่ผมเคยลองรุ่นเก่าที่เป็นก้านสีเหลืองนะอันนั้นก็เฮ้ยสีส้มอันนั้นก็เยี่ยมมากเช่นเดียวกัน
<laughs> ค่ะ อันนี้ต้องลองเนาะ ยังไงลองแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ชาวกอล์ฟของเราดูกันด้วย
ใช่แล้ว ครับผม
โอเคค่ะ มาประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับข่าวดีๆกับโครงการดีๆนะคะ Golf Channel Thailand ค่ะ เปิดตัวรายการเรียลิตี้เกมใหม่แกะกล่องเลยนะคะ
ครับผม
เชิญ 6 นักกอล์ฟผู้ชนะจากช้าง Thailand Am Tour 2013 นะคะ มาร่วมในรายการช้าง The Battle ค่ะ พร้อมจับคู่กับ 6 ดาราสาวสวยเลยนะคะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นคุณชามไอวลินนะคะ คุณไอซ์อาสยาม คุณปุ๋ยรุ่งทิวาอาสยามนะคะ แล้วก็คุณหมวยอัญสนานะคะ แล้วก็คุณต่ายชัชดาพร
ครับ
และอีกคนนึงค่ะ คุณอินนัทนิชานั่นเองนะคะ เพื่อมาพิชิตเกมกอล์ฟสุดท้าทายที่สนามสยามคันทรีคลับพัทยานั่นเองค่ะ
โดยมีเงินรางวัลนะครับล่อใจเป็นรถยนต์ Toyota Vios นะครับแล้วก็เงินรางวัลรวมอีกกว่า
โอ้โห
500,000 บาทเลยทีเดียวนะครับสามารถติดตามได้ทาง
ค่ะ
Golf Channel Thailand True Vision 675 เร็วๆนี้ทางช่องของเรานี้เองนะครับ
โอ้โห
ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆของไทยเบฟที่จัดขึ้นมาครับผม
ค่ะ ใช่แล้วน่าสนใจน่าติดตามมากๆเลยก็อย่าพลาดเลยนะคะมาดูสาวๆสวยๆออกรอบตีกอล์ฟเนี่ยโห
อืม ถูกต้องแล้ว
ใครจะพลาดนะคะเอาล่ะแต่ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมค่ะ ใครที่มีข่าวประชาสัมพันธ์เปิดตัวสินค้านะคะ
ครับผม
หรือแม้ว่าเป็นโปรโมชั่นสนามกอล์ฟดีๆเนี่ยก็สามารถฝากข่าวมาที่เราได้เลยนะคะ
อืม
แค่ส่งอีเมลมานะคะที่ club18golf@gmail.com ค่ะ
ถูกต้องครับแล้วถ้าใครที่อยากมาเป็นเพื่อนกับเราในสังคมเครือข่ายออนไลน์นะครับใน
ค่ะ
Facebook ของเราก็สามารถเข้ามาได้ที่ facebook/golfclub18 นะครับในนั้นก็จะมีอัปเดตข่าวสารเรื่องราวเกี่ยวกับวงการกอล์ฟต่างๆเนี่ยที่เราโปรเชนโปรนบโปรแจ๊บโปรเบนเนี่ยคอยอัปเดตกันอยู่ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ ถูกต้อง
หรือบางคนเนี่ยโพสต์วงสวิงเข้ามา
อืม
ถามเราเรายังไม่ตอบ
ทำไมอะคะ
ล้อเล่นเราตอบเลยนะครับก็
<laughs> หนูก็งงสิ
เราอาจจะตอบช้านิดนึงคือ
อ๋อ เราตอบแต่อาจจะตอบช้าแต่พูดง่ายๆว่าวงสวิงของคุณได้รับการแก้ไขและก็แบบมีการแนะนำจากโปรในรายการของเราทั้งหมดเลย
ใช่ครับแต่ว่า ใช่ คือบางทีเนี่ยถ้าเห็นว่าเราไม่ตอบเนี่ยมากระทุ้งนิดนึงบางทีเราอาจจะไม่เห็น
ค่ะ อืม
เพราะว่า หลังๆนี่มีบางคนฝากมาแต่เราไม่เห็นก็เลยเราก็เลยไม่ได้ตอบไปใช่
ค่ะ อ๋อใจเย็นๆใจเย็นก็เข้ามาบ่อยๆกดไลค์แล้วก็เข้ามาบ่อยๆถ้าส่งวงสวิงมาโปรไม่ตอบก็กระทุ้งมานะคะถ้ากระทุ้งแล้วยังไม่ตอบคราวนี้บุกถึงเฟซส่วนตัวไปเลยแบบนี้
ใช่ครับผม ถูกต้อง ใช่ครับอันนี้ ถูกต้องครับหรือว่าถ้าใครสนใจมาที่เฟซผมโปรโมทอีกแล้ว
เนาะ นั่นไงหนูว่าแล้ว
นะครับก็สามารถ
ทำกับโปรเชนทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที
เข้ามาได้ที่ facebook.com/prochain โปรสหรัฐนะครับในนั้นก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผมเนี่ยคือ
ค่ะ ค่ะ อืม
นั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่ผมกำลังบ้าอยู่ณขณะนั้นอย่างช่วงนี้ก็เป็นเรื่องฟิตเนสเรื่อง
ค่ะ อืม
อวกาศอะไร หลายๆอย่างเกี่ยวกับกอล์ฟซึ่งจะอีกแนวหนึ่งจากขับ
นั่นนะ ค่ะ
X-Teen ก็สามารถไลค์มาได้นะครับตอนนี้หลายแสนแล้ว
นี่เลย อู้จริงเหรอคะ
ยังไม่ได้ไลค์เลย
<laughs> หลายแสนที่ไม่ได้ไลฟ์
มีแค่ 2,000 กว่าคนเองครับผม
อ๋อหรือว่าจริงๆถ้าใครสนใจก็สามารถนะคะ ไปกดไลค์ที่แฟนเพจ Facebook หรือว่า Facebook ส่วนตัวก็ได้ของลี่เล้งนะคะ
ถูกต้อง
LYLENG นะคะ เว้นวรรคพรวิภา PORNWIPA
โอ้
แบบนี้เนี่ยสามารถเข้าไปกดไลค์เข้ามาสมัครเป็นเพื่อนกันได้ follow กันได้บางทีเพื่อนอาจจะเต็ม
ในนั้นเนี่ย
ถามว่าในนั้นเนี่ยจะมี
มีเรื่องกอล์ฟไหม
เรื่องราวของกอล์ฟเต็มไปหมดเลยไหมไม่ใช่ค่ะเรื่องราวส่วนตัวบ้าบอปาจิงโกะของลี่เล้งล้วนๆไม่มีเลย
มีไหม ไม่มีเลย อ๋อ ไม่มีเรื่องกอล์ฟเลยนะ โอเคครับ
ถ้ามีกอล์ฟเดี๋ยวเลงจะพาส่งมาที่โปรอีกทีหนึ่งในรายการของเรา
โอเคถ้าใครเป็นแฟนแฟนรีเร่งนะครับว่าสามารถเข้าไปได้โอ้โหนี่เราโปรโมทกันเต็มที่เลยนะ
นี่ยังไงเนี่ยเราโปรโมตตัวเองกัน
เดี๋ยวเขาโปรดิวเซอร์เขาเก็บเงินเราไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิเอาเป็นว่าลืมๆไปนะคะถือว่าไม่ได้พูดแต่ก็เข้าไปกดไลค์กันด้วย
น่า ครับผม ถูกต้อง
เอาละค่ะ โอ้โหวันนี้สนุกสนานกันเต็มที่เลยนะคะ ยังไงเวลาหมดลงแล้วค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้สนับสนุนใจดีขอบคุณช้างค่ะ
Second Golf ครับ
ชุดพิธีกรนะคะจาก Nike Golf ค่ะ
Vintage Golf Club ครับ
และอย่าลืมนะคะกลับมาพบกับรายการ Club X Teen แบบนี้ได้ใหม่นะคะ ทุกๆ คืนวันอังคารค่ะ 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มตรงนะคะ 1 ชั่วโมงเต็มๆเลย ทางช่อง Golf Channel 2675 ค่ะ
675 นะครับท่านผู้ชมห้ามลืมแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับติดตามไม่ทันใน
ค่ะ
First Run เรามี rerun ให้ดูกันถึง 2 รอบนะครับ
ว้าว
รอบแรกเนี่ยในวันพุธนะครับเวลา 7:30 ถึง 8:30 นะครับแล้ววันเสาร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย
ค่ะ
2 โมงครับผม
ใช่แล้วก็สะดวกเวลาไหนดูเวลานั้น หรือถ้าเกิดว่าดูไม่ทันหรือมีข้อสงสัยยังไงอย่าลืมนะคะ Facebook ของพวกเรานะคะ
ถูกต้อง
พวกเราด้วยนะ
ดูเสร็จแล้วติ๊กไลค์ Facebook ผมกับรีเลงขับ XT เนี่ยเอาไว้อันสุดท้ายก็ได้
โอเค ต้องเข้ามากดไลค์แล้วก็สอบถามกันได้นะคะตอนนี้เราสองคนกับรายการขับไอทีขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
In Owings Mills, Maryland, Azahara Munoz, Carlota Ciganda, Belen Mosso, and Beatriz Recari go undefeated on Saturday and Sunday to capture the hardware at the inaugural International Crown. Afterward, the fearsome foursome spoke with our Scott Rude.
It's ever going to be this special.
Congratulations.
Thank you. Thank you.
You.
Thank you. Yeah. Come on.